สวัสดีครับเพื่อนๆ มาเจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้กับเพจร้านนักสลาลมของสะสมนะครับ ซื้อขายเหรียญนะครับ ก็วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ พอดีผมไปรื้อๆเหรียญของเก่าที่สะสมไว้เพื่อที่จะเอามาทำคลิปแบ่งปันความรู้กับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ ก็ไปเจอเหรียญ Error เรียกว่าเหรียญ Error Coin ดีกว่านะครับ เหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับ แต่ก่อนที่จะไปติดตาม รับชมความรู้กันนะครับ ก็รบกวนเพื่อนๆกดติดตามช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ Saranrom Coin Channel นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรายการอัปเดตและคลิปใหม่ๆที่ผมจะมานำเสนอในครั้งต่อไปนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่กดติดตามอยู่แล้วก็ขอขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ ที่ติดตามมาด้วยดีโดยตลอดนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เพื่อที่จะได้ไม่เสียเวลานะครับ ก็ผมไปรื้อเหรียญนะครับ ผมเจอเหรียญตัวนี้นะครับ เป็นกลุ่มเหรียญ เหมือนกับว่าเหรียญ Error Coin ก็คือเหรียญ น่าจะผิดพลาดจากกระบวนการผลิตนะครับ นี่นะครับ จะอยู่ประมาณนี้หรือที่ บางคนเรียกว่าเหรียญแหว่งเหรียญอะไรประมาณนี้นะครับ ขอปรับมุมกล้องนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ก็ เดี๋ยวขอ คุยในทีละส่วนละส่วนดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะครับ เอาเริ่มจาก กระบวนการที่มันเกิดเหรียญตัวนี้ก่อนนะครับ ที่ผมได้ศึกษามาจากในกลุ่มนักสะสมก็ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ มันเหมือนกับการขึ้นรูปเหรียญนะครับ เหรียญมันจะซ้อนกันแบบนี้ในการขึ้นรูปแล้วก็มันทำให้สองเหรียญ เนี่ยนะครับ ไปซ้อนกันแล้วก็ไปกดอีกเหรียญหนึ่งทับแบบนี้นะครับทำให้เกิดเหรียญในลักษณะแหว่ง แบบนี้นะครับ อันนี้พูดถึง ขั้นตอนที่มันทำให้เกิดก่อนนะครับ ก็ ข้อมูลที่มานำเสนอก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็เพื่อนๆที่มีความรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับ อันนี้คือ ที่ผมรู้นะครับ ก็เลยมาทำคลิป แบ่งปันความรู้กันนะครับ ก็นี้นะครับ พอเข้าใจไหมครับว่าเหรียญเกิดขึ้นได้ยังไง เดี๋ยวเอาเหรียญชัดๆดีกว่าเหมือนกับ นี่นะครับ มีเหรียญเหรียญสองเหรียญเนี่ยครับ เหรียญตัวเปล่าสองเหรียญนะครับ มันมัน ซ้อนกัน ตัวเปล่าในกระบวนการผลิตนะครับเนี่ยครับ เกิดซ้อนกันแล้วก็ทับกันแบบนี้ครับทำให้เกิดการ กินอีกเหรียญหนึ่งนะครับทำให้เหรียญหนึ่งแหว่งไปแบบนี้นะครับ อ่าอันนี้คร่าวๆนะครับ คราวนี้เรามาดูลักษณะการแหว่งนะครับ ของผมมีตัวไหนบ้าง ผมมีเหรียญสิบ นี่นะครับ เหรียญสิบบาท เหรียญห้าบาทกาญจนา นะครับ อันนี้ผ่านไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาคุยในอีกประเด็นหนึ่ง นี่นะครับ อันนี้ให้ดูก่อนว่าผมมีอะไรสะสมบ้าง อันนี้ก็เหรียญเหรียญห้าบาทซีรีส์เก่านะ นี่นะครับแหว่งตรงนี้ลักษณะการแหว่งยังเห็นขอบนะครับ สีของขอบฟันเฟืองตรงนี้ อันนี้นะครับ อันนี้เป็นห้าบาท ซีรีส์ใหม่ น้ำหนักหกกรัมนะครับ อันนี้แหว่งสองจุด นี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือเหรียญสะสมที่ผมสะสมไว้ ผมเจอผมก็เก็บไว้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ พอช่วงหลังมาทำ YouTube เออ ผมก็เอามาแบ่งปันความรู้กับเพื่อนๆ อันนี้เป็นเหรียญสองบาท นี่นะครับ ก็แหว่งเหมือนกัน อันนี้ก็สองบาทอีก อันนี้ได้มาเดิมๆแบบนี้นะครับ ผมก็เก็บไว้หนึ่งบาทจะมีหลายเหรียญหน่อย ยังมีอีกแต่ผมหาไม่เจอ อันนี้นะครับ นี่ อันนี้ลักษณะการแหว่ง นี่นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะเทียบให้ดูนะครับ เนี่ยครับ ถ้าการทดสอบเบื้องต้นว่ามัน ใกล้เคียงกับความ Error จริงหรือเปล่านะครับ ก็เอาเหรียญสองเหรียญมาประกบกันแบบนี้นะครับ นี่นะครับ มันจะลง curve จะลงกันพอดีนะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้เพื่อนๆได้เห็นชัดๆนะครับ นี่ นี่นะครับ อันนี้เหรียญหนึ่งบาทนะครับ นี่นะครับ curve มันจะลงกันพอดีนะครับ ตัวนี้ ถ้ามันแหว่งนี่นะครับ แล้วดูลักษณะการตัด อันนี้ขอพูดถึงตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพูดถึงอีกส่วนหนึ่งว่ามนุษย์สามารถทำได้ไหม โรงกลึงทำได้ไหมนะครับ นี่อันนี้ให้ดูก่อน ไปทีละส่วน นี่ อันนี้ curve จะลงกันพอดี นี่นะครับ อันนี้ก็เหรียญบาทจะลงกันใกล้เคียงกันนะครับ เนี่ยนะครับ สันนิษฐานเบื้องต้นนะครับ กับ ข้อมูลในในกลุ่มนักสะสมที่ว่ามีเป็นลายลักษณ์อักษร แล้วก็ผมก็ไปดูมาแต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ผมก็ไล่อ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆแต่ละคนที่ว่ามา ผู้มีความรู้แต่ละคนมาให้ความคิดเห็นในการกระทู้เหรียญแบบนี้นะครับ ผมก็ไล่อ่านแล้วก็ นำมาสื่อสารมา แบ่งปันความรู้ให้เพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอย้ำอีกครั้งนะครับ เป็นอันนี้เป็นแนวทางแล้วก็เป็นความคิดส่วนตัวนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าคลิปนี้ที่ผมจัดทำเป็นความถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเอาเป็นว่าเป็นทางเลือกให้เพื่อนๆพิจารณาดีกว่าว่าเหรียญลักษณะนี้ น่าเล่นไหมหรือยังไงนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญบาท นี่เหรียญสองบาทผมก็มีนะครับ นี่แต่มันจะไม่ค่อยชัดเจนเหมือนเหรียญบาท มันจะแหว่งเข้าไปนิดนึงเนี่ยนะเป็น curve แบบนี้นะครับ นี่ดูลักษณะขอบ นี่นะครับ นี่อันนี้ก็แหว่งเล็กๆน้อยๆนี่นะครับ การการทดสอบเบื้องต้นก็เอาเหรียญชนิดเดียวกันนะครับ มาลองลง curve ดู นะครับ อันนี้ก็เหรียญห้าบาท นี่นะครับ เนี่ยจะลองแบบนี้ครับ <coughs> ว่ามัน curve ได้ไหมแล้วก็เราก็ดูรอยตัดตัวนี้ยังโอเคอยู่นะครับยังมีสี สีที่ขอบเหรียญนะครับติดอยู่ ตัวนี้นะครับ ก็ เป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆในการเก็บในการศึกษานะครับ เดี๋ยวเรื่องความนิยมเดี๋ยวจะพูดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ ให้ดูเหรียญที่ผมมีก่อน อันนี้ก็นานๆเจอครั้งนะครับเหรียญห้าบาทปีกาญจนาภิเษก แหว่งตรงนี้ นี่นะครับอันนี้ก็ขอบบิ่นนะครับเพราะว่าสภาพผ่านการใช้งานมาแล้วก็ ผมก็จำไม่ได้ว่าผมเจอมาจากไหนแต่ผมเก็บเก็บหมดนะครับพวกแบบนี้เพราะผมเล่นสายเหรียญหมุนเวียนผมเล่นมานานแล้วนี่นะครับดูลักษณะขอบนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ฟันเฟืองก็ยังโอเคอยู่นะครับและดูสีที่ฟันเฟืองขอบเหรียญ ตรงนี้ตรงที่แหว่งตรงนี้ก็ยังมีสีอยู่นะครับ นี่นะครับ อันนี้ผมมานำเสนอให้ดูนะครับเป็นแนวทางเป็นข้อมูลของเพื่อนๆในการเก็บนะครับในการพิจารณาที่จะเก็บเหรียญแนวนี้นะครับ นี่ แล้วก็มีนี้เหรียญห้าบาท เห็นไหมครับเพื่อนๆขอบ <coughs> ฟันเฟืองขอบแล้วก็ตรงลักษณะที่แหว่งก็ยังมีสี ติดอยู่นะครับ นี่ ความจริงผมมีเหรียญตัวเปล่าด้วยซีรีส์ซีรีส์เก่าเนี่ยครับแต่ว่าผมหาไม่เจอเดี๋ยวผมจะเอามาไว้ทำในคลิปต่อๆไปดีกว่าว่า เป็นยังไงนะครับเหรียญตัวเปล่าที่ผมมีขอบก็จะเป็นอย่างนี้นะครับแต่ไม่มีฟันเฟืองขอบจะเป็นสีแบบเนี้ยเดี๋ยวจะหามาทำให้ดูนะครับนี่ครับเพื่อนๆดูนะครับ ตรงจุดที่แหว่งนะครับแล้วเพื่อนๆดูเห็นไหมครับ ขอบตัวนี้แล้วก็เทียบ curve ดูนะครับ เนี่ยครับจะลงกันใกล้เคียงนะครับ การทดสอบเบื้องต้นนะครับซีรีส์เดียวกัน นี่นะครับ แล้วก็ เหรียญสิบผมก็มีผมเคยมีสวยกว่านี้นะครับแต่ว่า ผมแบ่งให้พี่คนหนึ่งใน Facebook ไปนานแล้วครับเขาอยากได้ไปเก็บนะครับ จะสวยกว่านี้นะครับขอบรอยตัดก็ชัดเจนนะครับ นี่นะครับ ชัดไหมซูมไม่ค่อยชัดนี่ นี่ปี ห้าแปดนะครับนี่ขอบนี่ตรงนี้มุมนี้จะชัดนะครับ นี่นะครับ ก็อันนี้ก็มานานำเสนอให้เพื่อนๆดูนะครับแล้วก็ ลำดับต่อไปผมจะพูดถึง ความนิยมของการเล่นตัวนี้นะครับ เหรียญแหว่งชุดนี้ประมาณนี้นะครับเหรียญเหรียญแหว่งหรือ Error Coin แบบนี้นะครับ ความนิยม จะเป็นเฉพาะกลุ่มนะครับจะจะไม่กว้างขวางเหมือนเหรียญพวก ตรงนี้นะครับที่มันเป็นหลักสากลที่ว่าเล่นกันแบบ ซื้อง่ายขายเร็วนะครับพวกนี้นะครับตัวนี้จะเป็นกลุ่มที่ว่าชอบจริงๆนะครับเพราะว่าอะไร ไม่กว้างขวางเพราะว่า มันมีสองแนวคิดว่า Error จริงหรือเปล่า หรือว่า สามารถทำขึ้นทีหลังได้นะครับ ส่วนตัวผมผมก็คิดว่าทำได้นะครับ ในกระบวนการของ ของโรงกลึงหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ เพราะผมก็จบช่างกลมา ผมก็ ตอนแรกผมก็คิดว่า เออทำขึ้นได้ใช้เครื่อง milling เครื่องกัดทำตรงนี้วัด curve ก็เป็นไปได้นะครับ มันแนวคิดมันก้ำกึ่งกันนะครับ ว่าฝีมือคนทำ ทีหลังหรือว่าผิดพลาดจากการผลิตจริงๆนะครับ มันมีสองแนวคิดกลุ่มหนึ่งเรียกกลุ่มหนึ่งคิดว่า เออ Error Coin ผิดพลาดจากการผลิตอีกกลุ่มหนึ่งก็บอกว่า เอ้ยทำทีหลัง เพราะว่ามันมีการการโต้เถียงกันนะครับ ในประเด็นนี้จึงทำให้เหรียญตัวนี้ไม่ค่อย นิยมเล่นกันอย่างแพร่หลายนะครับ อันนี้คือความคิดของผมที่ผมมาสรุปความคิดของผมให้ฟังนะครับ อาจจะ ไม่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าเป็น แนวคิดทางเลือกให้เพื่อนๆพิจารณาก็แล้วกันนะครับ เหรียญกลุ่มนี้ก็เลยไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า เหมือนที่ผมกล่าวมานี่นะครับ แต่ก็ถ้าผมเจอผมก็เก็บนะครับ นี่นะครับ ก็ยังไม่กว้างขวางนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเหรียญตัวนี้ คลิปนี้ผมมานำเสนอความรู้ให้เพื่อนๆนะครับ ผมยังไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับ ก็ผมจะทำคลิปเป็นสองส่วนก็คือประกาศรับซื้อแล้วก็แบ่งปันความรู้ คลิปนี้ผมจะมาแบ่งปันความรู้นะครับ นี่นะครับ ก็บางครั้งอาจจะพูดวกไปวนมาสักหน่อยเพราะผมไม่ได้เตรียมสคริปต์อะไรมา ผมหยิบเหรียญที่ผมมีมาแล้วผมก็มาทำคลิปเลยนะครับ ก็ อาจจะเรียบเรียงคำพูดไม่สวยงามเท่าไหร่ แต่ก็คือ สื่อสารจากความรู้ที่ผมมีนะครับ ก็มาแบ่งปันความรู้ให้เพื่อนๆนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นอีกแนวนึงนะครับ เหรียญหมุนเวียน พวกเนี้ยผมว่ามันน่าสนใจนะครับ มันมันมีอะไรหลายๆอย่างให้เราศึกษาให้เรา ได้เก็บนะครับ แล้วก็ผมก็อยากทำคลิปให้เป็นแนวทาง ของนักสะสมรุ่นใหม่ๆด้วยนะครับ ที่สนใจในเรื่องนี้ ได้มาศึกษากัน เผื่อว่าคลิปของผมเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้าง ผมก็ก็โอเคครับ ก็รู้สึกดีนะครับ นี่นะครับ อยากส่งต่อข้อมูลที่ถูกต้องให้กับนักสะสมรุ่นใหม่ๆนะครับ เราได้เล่นกันไปในทางเดียวกันนะครับ อันนี้ก็นี่นะครับ ผมเจอมาเมื่อคืน ผมไปเก็บ ไปเก็บเหรียญที่ร้าน ไปหาเหรียญลื้อๆเนี่ย เหรียญ เหรียญแล้วผมก็เจอเหรียญตัวเนี้ย ผมก็เออ เอามาทำคลิปให้เพื่อนๆดูดีกว่า เป็นอันนี้ จะเรียกว่าเหรียญ Error Coin นะครับ หรือบางทีเขาก็เรียกว่าเหรียญแหว่ง ก็ลักษณะตามนี้นะครับ ก็ พอประมาณนะครับ คลิปนี้ก็มาแบ่งปันความรู้กันก็น่าจะได้กันบ้างนะครับ นี่นะครับ สังเกตง่ายๆครับ ดูเหรียญดูรอยตัด แล้วก็ดู curve ตัวนี้นะครับ เหรียญชนิดเดียวกันมันจะลงกันนะครับ เหรียญบาท แต่ที่ดูชัดที่สุด ในความคิดของผมนะครับ ผมว่าเป็นเหรียญห้าบาท เพราะว่ามันมีสีที่ขอบให้เราได้สังเกตนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่สามเหรียญนะครับ ที่เจอเนี่ยนะครับ มันมันมัน มันดูชัดที่สุดอะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆก็น่าจะคิดเหมือนผมนะครับ ตรงรอยแหว่งยังทำยังเรายังเห็นรอยขอบ ของสีนะครับ ตัวนี้ตัวนี้จะสังเกตได้ชัด ที่สุดนะครับละเหรียญห้าบาท นี่นะครับ ก็ เล็กๆน้อยๆนะครับ เอามาเป็นแนวทางให้เพื่อนๆ แล้วก็แชร์ความรู้กันนะครับ สำหรับท่าน ที่ มีความรู้แล้วก็ สามารถ คอมเมนต์ได้นะครับว่าเออน้องอธิบายผิดนะคลิปเหรียญแหว่งเนี่ยความจริงมันเป็นอย่างนี้ก็ มาแชร์กันได้นะครับ เพื่อนๆผมก็ยินดีรับฟังนะครับ เราจะได้แบบ ศึกษาไปด้วยกันนะครับ แล้วก็บางทีอาจจะตอบคอมเมนต์ใต้ YouTube ช้าหน่อยเพราะว่าผมตอบในไลน์ด้วย แล้วก็มีงานส่วนตัวด้วย แต่ว่าถ้ามีเวลาผมก็จะมาตอบนะครับทำช่องนี้ขึ้นมาแล้วก็ ก็มีความตั้งใจครับ แต่อาจจะตอบช้านิดนึงก็อยากให้เพื่อนๆเข้าใจด้วยนะครับว่า ไม่ใช่ไม่สนใจนะครับ แต่ว่าเรา มันมันบางทีมันก็ไม่มีเวลานะครับ นี่นะครับเหรียญห้าจะดูชัดที่สุดนะครับ นี่นะครับการแหว่ง นี่เรายังเห็นสีอยู่ด้วย ก็ พอประมาณนะครับ เพื่อนๆคลิปนี้สำหรับเหรียญ Error Coin แล้วก็เหรียญแหว่ง ก็เพื่อนๆที่ศึกษา เข้ามาใหม่ๆนะครับ มาเจอคลิปนี้ก็มันก็ยังมีเหรียญชนิดนี้อยู่นะ ก็ ลองศึกษาดูครับ แล้วก็มีอะไรก็มาแบ่งปันกันกับผมด้วย ผมก็ไม่ได้ เก่งเป็นนักวิชาการอะไรมากมาย ผมก็ตามความคิดของผม แล้วก็พยายามหาข้อมูล พยายามดูในกลุ่มนะครับ ศึกษา เพราะผมก็อยู่ในกลุ่มเหรียญมาหลายปีหลายกลุ่ม ส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยไปคอมเมนต์ในโพสต์คนอื่นเท่าไหร่ ผมจะอาศัยอ่าน แล้วก็กดไลค์ ดูมากกว่านะครับ นี่นะครับ เหรียญแนวนี้ ก็โอเคนะครับ พอประมาณก็ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรายการใหม่ๆที่ผมจะมานำเสนอในครั้งต่อไปนะครับ นี่นะครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ กับเหรียญ Error Coin ใน ในชนิดต่างๆนะครับ ของเหรียญหมุนเวียน ก็ เจอกันคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ